อ๋อมีสองเรื่องครับผม มีวาระซ่อนเร้น Hidden Agenda กับ Our Sky 2 ครับผม
อ่าครับ
คือทั้งสองเรื่องนี้เล่นทั้งคู่เล่นทั้งคู่เลย
ใช่ อ่าใช่เล่นเล่นคู่กันเล่นเล่น
ใช่เล่นเล่นเล่นคู่กันครับใช่ใช่
เล่นทั้งสองเรื่อง
คู่กันสองเรื่องเลยครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำไปบ้างหรือยังงาดังลูก
ใช่ อ่า
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกครับผมเปิดเทอมแล้วฮะแต่กล้องยังไม่เปิดครับผม
ใช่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 
<laughs> ครับผม
คือทั้งสองเรื่องยังไม่เปิดกล้องเลยเหรอหรือเปิด
ใช่
ใช่
กล้องไป
ครับ
ใช่
บ้างแล้ว
ใช่ยังไม่มีเลยครับ
คือยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ใช่
ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดกล้องอะไรไทย
ใช่ใช่
แต่ที่แน่เราต้องเห็นบทแล้วแน่บางส่วน
ครับ
อืมบทเหรอ
เห็นบทบ้างยัง
บทล่าสุดที่เห็นนะครับผมก็คือบทของ teaser ครับผมใช่
ใช่ ล่าสุดใช่
แต่ก็ต้องฝากให้แฟนๆเราติดตามนะว่าจะ
ใช่ครับผม
อ่า
เป็นยังไงแต่เร็วๆนี้ที่จะมีแน่นอนคือแฟนมีต
แต่ ก็ ใช่ใช่ครับ
อ่าเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
ที่เวียดนามใช่ไหม
ใช่ครับอีก
อ่าอ่าใช่ใช่
เดี๋ยวประมาณ4 วันครับผมวันที่15 เดือนนี้ครับ
วันที่ 15มกราครับ
ครับ
ตอนนี้พร้อมความพร้อมเต็มร้อยเลย
พร้อมแล้วผมตอนนี้พวกผมพร้อมสองคนพร้อมมากครับผมที่จะไปเจอแฟนคลับเวียดนามแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยครับผมเพราะว่าก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมไปเจอแฟนคลับเวียดนามครับ
ใช่ ใช่ครับผม
เลยนะ
อ่าฝึกภาษามีครับผมมีบ้างครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะไปทวนอีกรอบครับผม
มีครับ เดี๋ยวก็มีบ้างครับแต่จริงๆแฟนคลับผมพวกผมเนี่ยเก่งมากเลยนะครับผม
ใช่
ล่าสุดไปกัมพูชามา เหมือนเป็นแฟนมิตรไทยเพราะว่าพวกผมพูดภาษาไทยกันพวกเขาเข้าใจสิ่งที่พวกเราพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ครับผม
ใช่ ก็คาดหวังว่าแฟนคลับเวียดนามจะเก่งมากเก่งภาษาไทยเหมือนแบบแฟนคลับกัมพูชาอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ฮะ
เราเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์เขา
เซอร์ไพรส์เหรอ อ่าเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
อ่า
เออจริงๆก็รู้คอนเซปต์มาแล้วครับผมแต่ว่าเออเขายังไม่บอกเขายังไม่บอกเขาบอกให้รอดูที่เวียดนามดีกว่าครับผม
อ่า
เตรียมตัวตั้งรับกับกระแสที่แบบ
ใช่
ใช่
แฟนคลับจะเฮมาต้อนรับเราที่สนามบินอะไรขนาดนั้น
ครับผม
อืมอ๋ออ๋อเตรียม เตรียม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 ใจใช่ไหมฮะ
เต็มใจเหรอครับ
เตรียมใจ
อ๋อเตรียมใจ
ครับผมจริงๆมีใจตลอดอยู่แล้วในการที่เราจะไปเจอแฟนคลับครับผมใช่
เออ ใช่ครับผม
ก็เหมือนครั้งที่แล้วไปก็แบบมีแฟนคลับมาต้อนรับพวกเราที่สนามบินแบบอย่างอบอุ่นมากเลยครับผม
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าครั้งนี้ไปกัมพูชาไปเวียดนามก็
เวียดนาม
จะเป็นเหมือนกันครับผม
ใช่ครับผม
มีโอกาสเช็คเรตติ้งที่โน่นบ้างไหมครับว่าบัตรเปิดอะไรขายเกลี้ยงกันเลยหรือเปล่าคือการแย่งกับดีแย่งชิงกันไหมครับบัตร
อ่า ครับก็ได้ยินมาว่าก็แบบบัตรก็เอ่มโซเอาค่อนข้างเร็วเหมือนกันครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบมีคนที่เขาแบบรอ support เรามากขนาดนี้ก็ทั้งที่เราก็เหมือนก็เป็นนักแสดงที่ประเทศไทยแต่เรามีแบบแฟนคลับที่เวียดนามครับผมก็ดีใจมากที่คน support ครับ
ใช่ครับผม
แล้วประเทศต่อไปล่ะคะมีแผนไว้ยังไปไหน
อ่าประเทศต่อไปจริงๆก็
อ่า
อ่ะบอกอย่างนี้ว่ามีคุยคุยไว้บ้างมีคุยคุยไว้บ้างครับผมแต่ว่าเป็นประเทศอะไรเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ชัวร์ครับผมแต่จริงๆเราก็อยากจะไปเจอแฟนคลับทุกประเทศเลยครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไป
ครับ อืม อ่า
เยี่ยมทุกประเทศเลยครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วมันมีบางประเทศที่
ที่เขารู้แล้ว
ขอ ที่ไม่ที่เรารู้แล้วเออที่เรารู้แต่เราไม่ได้บอกเขาแต่แฟนคลับเขาไปสืบกันเองนะครับ <laughs> ก็เก่งมากเอาผมไม่บอกแล้วกันว่าประเทศอะไรนะครับเดี๋ยวไปถามแฟนคลับแล้วกันครับ
<laughs> เก่งเก่งมากเลยครับทุกคน ใช่ใช่
ใช่
ไม่บอก
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
หลอกถามเอาเหรอ
หรืออาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้อาจจะรู้อยู่แล้ว
เออ นะ อ่า ครับ
<laughs> ครับผม
อ่ะล่าสุด ในทวิตเห็น
ครับผม
จุง ดังโพสต์ไปว่าเป็นห่วงเจอรับ ทราบบางเรื่องราวแล้วเกิดมีความรู้สึกเป็นห่วงกับ
อ่าอ่า
ความรู้สึกของหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาพอจะเล่าให้นิดนึงไหมฮะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ครับผมจริงเหตุการณ์ก็มีเหมือนมีแฟนคลับคนหนึ่งครับ
อืม
อ่าไม่เรียกว่าเป็นแฟนคลับแล้วกันผมเรียกซะว่าเรียกเป็นคนที่ หากินจากความรักของคนอื่นแล้วกันครับ
อ่า
คือแบบเหมือนเขาเป็นคนที่มาหลอกแฟนคลับคนอื่นเหมือนอารมณ์แบบ มาในเหมือนมาในฐานะ แบบแฟนคลับว่าเอ้ยเนี่ยมาทำโปรเจกต์ให้น้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบหลอกให้แฟนคลับคนนู้นคนนี้เขาโอนตังค์ให้เขาแต่จริงๆก็คือเหมือนแบบ
อ่า อ่า
เขา หลอก
อ่า
หลอกแฟนคลับทุกคนแบบเพื่อแบบหาตังค์ครับผม
ใช่
คือแบบว่าใช้ชื่อของเราไปบอกแฟนคลับคนอื่นว่าจะมีโปรเจกต์ทำให้เราอะไรอย่างนั้นเหรอ
จริงๆไม่ใช่แค่พวกผมสองคนครับผมมันมีหลายหลายหลายด้อมเลยที่
อืมอืม
เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
เจอเหตุการณ์แบบนี้
พอจะทราบตัวเลขไหมคะที่แบบว่าโดนแฟนคลับโดนหลอกไปว่ามันเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
โห
โอ้ คือผมไม่ได้ทราบตัวเลขของทุกคนครับแต่ก็มีบางคนก็หลักเสียหลักหมื่นหลักแสนก็มีครับผม
ครับ
เรียกว่าค่อนข้างจำนวนเยอะอยู่ที่โดนหลอกไป
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมแล้วพวกผมก็เหมือนแบบ ก็แอบเสียใจมากๆที่แบบเหมือนก็เป็นคนที่พวกผมก็เคยเจอ
ใช่ใช่
อ่า
ในแบบนามอีเวนต์ต่างๆเขาเหมือนก็เหมือนมาในแบบ
อืมอืม
ในร่างแฟนคลับอย่างเงี้ยครับผมมาเจอพวกเราใน
แสดงว่าก็รู้จัก แสดงว่าก็รู้จักเคยเห็นกันอยู่กับแฟนคลับ
อะไรนะครับ ครับผม
อืม
ผมรู้จักครับก็หมายถึงแบบเจอที่งานอีเวนต์แบบค่อนข้างบ่อยเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ ครับผมพวกผมสองคนเสียใจสำหรับที่แบบที่มันเกิดขึ้นก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับด้อมไหนเลยครับผม
ใช่ใช่
ดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
ดำเนินคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คดี
ดำเนิ
ดำเนินคดี
เขาเรียก
นคดี
อ๋ออ๋อ
ค่ะมีแฟนของ
อะไร
อ๋อ
แฟนคลับมีแจ้งความอะไรอย่างงี้ไหม
เหมือน
ในกลุ่มแฟนคลับเขามีแจ้งความแจ้งอะไรกันไหมฮะ
อ๋ออันนี้จริงๆเหมือนก็ได้ยินมาว่าแบบเหมือนเขากำลังรวบรวมหลักฐานกับทุกคนอยู่ครับว่าแบบเออแบบเสียหายไปเท่าไหร่รวมยอดรวมแล้วก็
ก็ ครับ ครับ อ่า
ผมก็คงคิดว่าน่าจะมีการแบบไปแจ้งครับผม
แต่ตัวเรา
ครับผม
ใช่
เองก็เสียความรู้สึกค่อนข้างมากกับเรื่องนี้
ใช่ใช่ต้องผมว่า
ครับ
ต้องจัดการครับ
ครับผม
นี่เจตนา
นิดนึงนิด
ใช่
ใน
นึงนะครับ
ใช่ใช่มันควรจัดการ
การโพสต์ที่อยากจะเตือนด้วยใช่ไหมเตือนกลุ่มแฟนคลับด้วยการเตือนในด้อมของตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ คือเตือนอยู่แล้วครับก็คือตอนนี้ก็คือแบบพวกผมก็ได้ลงกันแล้วว่ามันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นครับผมแล้วก็จริงๆก็อยากจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คนที่เสียหายได้มาแบบมาทำดำเนินการคดีตามกฎหมายครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ปล่อยไม่ได้เพราะว่าเท่าที่ผมไปดูมาแล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายรอบแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าแบบดูแฮชแท็กดีๆก็คือจะเป็นแฮชแท็กว่าเขากลับมาโกงอีกรอบ
อืมอืม
อีกรอบก็คือมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วครับผมก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย หรือว่าถ้าแบบ มันจะแบบรอดพ้นไปเหมือนครั้งที่แล้วที่แบบเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายซ้ำแบบครั้งแล้วอ่ะแบบกฎหมายอาจจะแบบไม่สามารถ
ใช่
ช่วยอะไรคนที่แบบเสียหายได้ก็ผมก็อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้ทุกคนจำไว้
อืมอืม
ว่าเขาเป็นใครแล้วก็
ไม่อย่างเราอ่ะมันกระทบ
ให้ระวัง
ครับ
มาตัวที่ตัวเราบ้างไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มันกระทบมาที่ตัวเราบ้างไหมเรื่องเนี้ยเหมือนเราอ่ะจะไปดำเนินคดีกับคนแฟนคลับคนเนี้ย
ก็
อืม
ผมว่ามันกระทบครับมันกระทบที่ว่าเขาก็เหมือนเคยเป็นแฟนคลับเราเหมือนเคยเป็นแฟนคลับเราแล้วก็เขาก็มาหลอกคนของเราใช่
ใช่
ก็ เสียใจก็ผิดหวังครับ
ใช่ใช่เสียใจครับไม่อยากให้เรื่องแบบนี้แบบเกิดขึ้นไม่ว่าจะแบบกับใครก็ตามครับผมก็ ผมว่าสิ่งนี้ ไม่ใช่มันคือไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องครับผมที่จะทำครับผม
ใช่
ใช่ก็จริงๆก็แบบอยากจะให้กำลังใจคนที่แบบ โดนโกงครับผมก็แบบ
จะบอกว่าใครโกงเขาไม่เจริญหรอกครับ
ใช่ใช่
ครับ
ว่าต่อไปถ้าเกิดมีงานลักษณะเกี่ยวกับทำโปรเจกต์ให้เรานี่จะต้องมีเป็น official ออกมาจากทางค่ายหรือจากทางเราสองคนเลยไหมฮะ อยากจะบอกแฟนคลับไปไหมฮะว่าถ้าเกิดจะต้องมีโปรเจกต์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะว่าเป็นทางเราเป็นคนดำเนินการหรือว่าทางค่ายเป็นคนดำเนิน
เออ
อ๋อ
การจะดูจะดีกว่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับจริงผมก็จริงบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
มันเหมือนมันก็เกิดขึ้นในแบบคนที่ เขาดูเหมือนจะใกล้ตัวแฟนคลับมากๆก็แบบมันมาจากคนที่แบบเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามาจากใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
ก็ บอกได้แค่ว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวมากขึ้นในการแบบ
ระวังตัว
จากการโอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ